ก่อนเอาละ สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับ หนุ่มม้งนะครับเสิดหนุ่มชาวดอยนะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามผลงานของผมแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจให้กับผมและครอบครัวนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลยนะครับวันนี้ผมก็มากับ เจ้ายกยิงของผมนะครับผม ผมสังเกตนะครับหลายคลิปมากเลยครับที่ กระสวยผมมันมันเอียงเนาะ เลยทำให้ลูกมันเอียงหน่อยครับเนาะ นี่ผมก็ได้แก้มาแล้วนะครับก็ถือว่าตรงเลยเนาะวันนี้ก็เราก็ไปลุยกันใหม่นะครับยังไงผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามาพูดคุยแล้วก็เข้ามาอุดหนุนเข้ามาให้กำลังใจให้กับผมและครอบครัวนะครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งเลยนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนแว่นตาของผมนะครับตัวนี้ครับผมการันตีว่าใช้ดีเห็นปลาชัดแจ๋วครับแดดสะท้อนโดนตัวปลาครับจะสีขาวโบ้เลยครับกลางแจ้งตัวเลนจะเปลี่ยนเป็นสีเทาดำครับในที่ร่มตัวเลนจะเปลี่ยนเป็นสีขาวใสน้ำขุ่นน้ำใสตัวเดียวจบไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม มานี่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  อืมหงายท้องเลย อืม มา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  อืม มามามา อย่าคล้องเด้ออย่าคล้องอย่าคล้อง อืมมา มามามา อย่าอยู่ครับอย่าอยู่ เอาแล้วครับ ติดแล้วครับผม มัดไว้ก่อนนะครับมัดไว้ก่อน <laughs> มัดไว้ก่อนครับ ครับผมแล้วก็ผมก็เอามัดไว้ข้างล่างแล้วนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรา ลองนั่งต่อดูนะครับว่ามันจะเจอตัวเพิ่มไหมนะครับเดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับผม ฟ้องเลยนะ โอ้ชะโด นั่นแหละรอก่อนรอก่อนเอาละ หงายท้องเลย อืม หงายท้องเลย มา กระดูกเป๊ะเลยครับนี่ มามา อืม อืม มาครับ อืม โอ้หลุดแล้ว อืมตัดขั้วกระดูกเลยครับ อืม เดี๋ยวผมมัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวมัดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อเลยครับผม โอ้ ครับผมแล้วก็ ผมก็ได้ตัวเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ครับปลานิลตัวที่ผมมัดไว้ครับมันก็อยู่ตรงนั้นครับเลยทำให้เขาน่าจะได้กลิ่นด้วยครับ เขาก็เลย มาดมครับ นี่นะครับตัดขั้วกระดูกครับนี่ อย่างน้อยก็มีโลครึ่งครับตัวนี้ครับอย่างน้อยๆครับผม โอ้ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเนาะไอตัวปลานิลครับยังไม่ได้ไปแกะนะครับเดี๋ยวหมายมันมันจะแตกนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเคลียร์แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับสุดยอดครับ มันไม่ยอมโผล่นะผมซัดเลยนะ อืม โดนไหมโดนไหม เหมือนจะโดนนะ โดนโดนโดน เอาไม่โดนเอาโดนนี่โอ้ยโดนโดนเออโอ้โหโดนโดนโอ้โหอย่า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  เออ มา ใช้ได้อยู่ครับใช้ได้อยู่ อืมใช้ได้อยู่ <laughs> เห็นแต่ปาก เงาเงาอยู่ข้างล่างฮะ ผมก็เลย ลองดูเลยครับ เออ โอเคนะครับผม ก็หลังจากที่ผมนั่งมาสักพักครับไม่เจอตัวเลยนะครับ อ่า ก็มาเจอตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็อีกตัวนึงที่ผมก็มัดไปตรงนั้นนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงที่ผมซัดชะโดตรงนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็อาจจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับเนื่องด้วยไม่เห็นปลานะครับ เดี๋ยวผมขอลงไปเอาปลาแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีบนบกเลยนะครับผม อยู่นี่นะครับนี่ มาครับ นี่ครับโอ้โห เข้ากลางเป้าเป๊ะเลยครับนี่ ไปครับเดี๋ยวขอเก็บแต้มที่สามก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์แต้มที่สองกันเนาะเข้าโอ้ เข้าเป้าแบบเป๊ะๆเลยครับนี่ นี่ ต้นคอเลยครับ โอ้ ไปครับเดี๋ยวผมตัดฉากนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปเอาตัว ที่สองไอตัวแรกกันนะครับ ตัวนี้อยู่นี่เลยนะครับ มา โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ ติดกิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดฉากเอาปลาก่อนก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะนานครับผม เดี๋ยวเจอกันอีกทีบนบกเลยครับ ครับผมแล้วก็ ผมก็ไปเอาปลานิลสองตัวเรียบร้อยนะครับเนาะ ผลงานที่ผมได้เลยนะครับก็จะเป็น ชะโดครับ แล้วก็ปลานิลเนี่ย โอ้โหอย่างคุ้มค่าเลยครับ เนาะโอ้ แล้วปลานิลอีกตัวนี้เลย เสียดายครับ ที่ช่างอยู่ที่บ้านนะ โอ้โหเต็มไม้เต็มมือแล้ววันนี้ คุ้มค่านะครับเนาะสามแต้มก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ตัวนี้ก็ประมาณโลครึ่งครับตัวนี้ก็ประมาณใกล้ๆเคียงกันครับสองตัวนี้ครับ ประมาณโลครึ่งเหมือนกันครับแล้วก็ชะโดก็ประมาณโลครึ่งเช่นกันครับ สุดยอดครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกทีที่บ้านเลยนะครับเดี๋ยวผมพายเรือกลับก่อนนะครับผม โอ้โหกำลังกินของอร่อยเลยเนาะ วันนี้ได้ปลาชะโดหนึ่งปลานิลสามเปียกๆหน่อย อืม เดี๋ยวก็ทำยังไม่ว่างเนาะ ครับผมก็กลับมาถึงบ้านนะครับพอดีมีธุระด้วยนะครับเนาะก็ ไม่ได้ทำเมนูให้ชมนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะแล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานของผมและครอบครัวเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเลยนะครับ สวัสดีครับ